เที่ยงสิบสามนาทีแล้ว มาเซ็นทรัลศรีราชา พี่ปิม พาน้องๆ มาทำธุระให้ปู อยู่ที่ห้างดัง ห้างใหญ่ ที่ศรีราชา น่ารักมากๆเลย พี่ปิมกับน้องๆกำลังเดินเข้าห้างไปทำธุระให้พ่อ เยี่ยมเลยเด็กๆ มาแล้วมาแล้วอ่ะ ทำธุระให้เสร็จก่อนเดินทาง ไปบ้าน โนนเมา โอ้ขอบคุณครับโอ้โหแอร์เย็นสวยๆเลยแอร์เย็นสวยๆเลยปะคะ
แล้วก็มันก็ผม
ครับผมไปไป โอ้โห หนาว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  เฮ้ยพี่มี่ หนาวเปล่าพี่มี่ เฮ้ย สวยป่ะ น่ารักอ่ะ ฮะ
พ่อต้องเสียเงินเรามั้งอย่างเงี้ยต้องเสีย
โอ้โห พี่ปิมพาน้องๆมาเดินทัวร์เซ็นทรัล ศรีราชา ก่อนสิเดินทางกลับบ้านโนนเมาว่าซั่นว่าเออ กลับบ้านโนนเมาบ้านเฮาดีกว่า ลูกๆหลานๆเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
นั่งเล่นนั่งนั่งร้องทุกอย่างเลยเนี่ยโซฟงโซฟามันแบบพ่อไปดูมันน่ะมันจะนอนมันจะทดลองอย่างเงี้ย
เอาละ โอ้โห แม่เพชรสายเปย์แน่นอนแน่นอน สุดยอด ฮะ ทางไหนลูก อ่ะมาทำธุระให้เสร็จก่อน ไปไปไปทำธุระให้ปู่กันไป
อย่างนี้เลย
มันจะยาวขึ้นนะพ่อ
อ้าว เอาละเอาละลูกเอาละเอาละเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะไปบ้านน้องเหมาสักคนไปเฮ็ดธุระสักคนแล้วก็จะค่อยสิได้ไปบ้านน้องเหมาละไปไปลูกไป
มันนี่มัน